ด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และองค์ประธานคณะกรรมการอำนวยการมูลนิธิสภากาชาดไทย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิจัดตั้งศูนย์สาธิตฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อใช้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านอาชีพ ด้านเศรษฐกิจพอเพียง แก่เด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติคลื่นสึนามิ ที่มูลนิธิให้การดูแลอยู่ ซึ่งไม่สามารถเรียนต่อสายสามัญ และประสงค์จะเรียนรู้ด้านอาชีพ เพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัว โดยการจัดตั้งศูนย์สาธิตฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมู่ สิบสี่ ตำบลท่าชะมวง อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ซึ่งนางสาวสุประภาแก้วแสงอ่อน พร้อมครอบครัวได้น้อมเกล้าน้อมถวายที่ดิน ซึ่งมีเนื้อที่ เก้า ไร่ สาม งาน โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานราชการ และหน่วยงานเอกชน เพื่อพัฒนาที่ดินและร่วมวางหลักสูตรการฝึกอาชีพด้านต่างๆเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดศูนย์สาธิตฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียง โดยอาคารภายในหน่วยงานมี สี่ อาคาร อาคารที่ หนึ่ง คืออาคารสำนักงานใช้สำหรับปฏิบัติงานด้านเอกสาร อาคารที่ สอง อาคารแปรรูปผลิตภัณฑ์ อาคารที่ สาม ห้องประชุมสำหรับบรรยายให้ความรู้ภาคทฤษฎี และอาคารที่ สี่ ห้องพักสำหรับเด็กในหลักสูตร สาม วัน สอง คืนหลักสูตรการฝึกอบรมมี สาม หลักสูตร คือหลักสูตร สาม ชั่วโมง เรียนรู้ภาคทฤษฎี หลักสูตร หนึ่ง วัน เรียนรู้ภาคทฤษฎีพร้อมลงมือปฏิบัติจริง และหลักสูตร สาม วัน สอง คืน เรียนรู้ภาคทฤษฎีพร้อมลงมือปฏิบัติจริง และศึกษาการเรียนรู้นอกสถานที่ซึ่งภายในศูนย์สาธิตมีฐานการเรียนรู้ทั้งหมดดังต่อไปนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้สายพันธุ์กล้วย ห้าสิบ สายพันธุ์ สอง ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาธรรมชาติในสระเก็บน้ำ สาม ฐานการเรียนรู้เกษตรพืชไร่ สี่ ฐานการเรียนรู้สมุนไพรไทย ห้า ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงผึ้งและชันโรง
อ่าเขาเรียกว่าเท้าพันดอกนะครับ ตัวนี้สรรพคุณทางสมุนไพรจะอยู่ในตัวนี้หมดเลยนะครับ
หก ฐานการเรียนรู้การปลูกพืชหมุนเวียน เจ็ด ฐานการเรียนรู้ปุ๋ยแห้งโบกาชิ แปด ฐานการเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ
ใบนะครับ เป็นสารจับใบเหนียวเหนียวนะครับ มันจะช่วยไล่แมลงได้ดีนะครับสองช้อนลูก นะครับที่เป็นท่าแปลกๆนี่ครับโอเค
เก้า ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยอัดเม็ด สิบ ฐานการเรียนรู้การผสมดินปลูก สิบเอ็ด ฐานการเรียนรู้การทำภาชนะปลูกพืชจากล้อยางรถยนต์ สิบสอง ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่ไข่อารมณ์ดี สิบสาม ฐานการเรียนรู้การขยายพันธุ์พืช สิบสี่ ฐานการเรียนรู้การเผาถ่านและน้ำส้มควันไม้ สิบห้า ฐานการเรียนรู้บ้านตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียง สิบหก ฐานการเรียนรู้บ้านนกนางแอ่น และ สิบเจ็ด ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงเป็ดแบบใช้น้ำน้อย ซึ่งศูนย์สาธิตฝึกอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้เปรียบเสมือนดั่งต้นน้ำให้แก่ชุมชน ที่คอยสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงที่ว่า เศรษฐกิจพอเพียงไม่เพียงแต่เป็นการปลูกผักเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เป็นคำสอนที่สอนให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ และสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันได้อย่างยั่งยืน